หนึ่งศูนย์หนึ่ง Property Variety คุยข่าวสบายๆ สไตล์ต้อกับอึ่ง
สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ บริษัททรูวิชั่นกรุ๊ปจำกัด บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน บริษัท Land and House จำกัดมหาชน บริษัท แอล พี เอ็น Development จำกัดมหาชน
จะเงียกแร้ ไรแวะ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 ฉันไม่เข้าใจ ห้ามฉันเล่นเฟซห้ามฉันเล่นไลน์ห้ามเสียจนมากมายคงทนไม่ได้แน่แน่ ทำเงียกแร้ ไรแวะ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 ดูฉันวุ่นวายอยากจะมีแฟนแสนจะกลุ้มใจถ้าจะไปไม่ไหวเธอทำเกินไปหรือเปล่า ตั้งใจไว้ชอบสนุกแต่ไม่ผูกพันกับใครขอมันเรื่อยไปมีคนใหม่ไม่เอาคนเก่าไม่ปล่อยชีวิตให้เหงาใครเอาเราก็คบหาไม่อยากให้ใครต้องมาบัญชาชีวิตจนแย่ เป็นอย่างไร ไรแวะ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 แย่จังเกินเลยไม่เป็นอย่างคิดไม่เป็นอย่างเคยน่าเบื่อจะจุงเบยรู้เงี้ยอยู่เฉยดีกว่า ใจเงียกแร้ ไรแวะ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 ฉันไม่เข้าใจห้ามฉันเล่นเฟซห้ามฉันเล่นไลน์ห้ามเสียจนมากมายคงทนไม่ได้แน่แน่ ทำเงียกแร้ ไรแวะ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 ดูฉันวุ่นวายอยากจะมีแฟนแสนจะกลุ้มใจถ้าจะไปไม่ไหวเธอทำเกินไปหรือเปล่า ตั้งใจไว้ชอบสนุกแต่ไม่ผูกพันกับใครขอมันเรื่อยไปมีคนใหม่ไม่เอาคนเก่าไม่ปล่อยชีวิตให้เหงาใครเอาเราก็คบหาไม่อยากให้ใครต้องมาบัญชาชีวิตจนแย่ เป็นอย่างไร ไรแวะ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 แย่จังเกิน เลย ไม่เป็นอย่างคิด ไม่เป็นอย่างเคย น่าเบื่อจะจุงเบย รู้เงี้ยอยู่เฉยดีกว่า รู้เงี้ยอยู่เฉยดีกว่า รู้เงี้ยอยู่เฉยดีกว่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Property Variety วันนี้วันที่ ยี่สิบหก วันอาทิตย์ที่เดือน สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมพัชระอึ่งทอง
ครับผมวราพงษ์ป่านแก้วครับ
กับคุยข่าวสบายๆ สไตล์ต้อกระอึ่งวันเสาร์อาทิตย์ สี่ถึงห้าโมงเย็น
ครับ
ก็ เป็นเรื่องของ Property สังคม แล้วก็คุยสบายๆ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสบาย จะเป็นประเด็นที่เราสรุปแต่ละสัปดาห์นะต้อนะ
ครับ
ก็
อืม
ตอนนี้ปีนี้เดี๋ยวช่วงปีใหม่เราคงจะได้ยินแต่เสียง อาจจะโฟนอินเข้ามาคุยสรุปสถานการณ์ปี
อ่า
หกสี่ ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นในแวดวงสังคมอสังหาริมทรัพย์ นะ
ครับ
เสร็จแล้ววันอาทิตย์ก็น่าจะคุยเรื่องของทิศทางปีหกห้าอะไรต้องระมัดระวัง
อ่าสรุปแนวโน้มให้ ฟังสักนิดหนึ่ง
ใช่ ตัวตัวประเด็นสำคัญปีหน้าก็คือคงโอมิครอนนี่แหละที่จะเป็นตัวแปรสำคัญ
อ่า
เพราะตอนนี้กระแสมันมาแล้วว่า ในเด็ก ที่ที่ยุโรปเนี่ยมันมีอาการติดเชื้อเยอะมาก
อืม
แต่เพราะว่าอะไรปะ เพราะว่าผู้ใหญ่อะโดสสองเข็มสามเข็มสี่กันไปแล้ว แต่เด็กเนี่ยมันยังไม่ได้รับจาก ดับเบิลยู เอช โอ เรื่อง ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของการฉีดเนี่ย
เออใช่ ใช่ใช่อืม
มันกลัวเอฟเฟกต์แล้วเด็กบางคนที่ฉีดแล้วมันก็เกี่ยวกับกล้ามเนื้อโดยเฉพาะเด็กผู้ชายเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจ
อืม
อันนั้นก็เลยเป็นเรื่องต้องเอ่อผู้ปกครองก็ระมัดระวัง
ครับ
แต่ก็มีประเด็นอีกอันหนึ่งที่ผมตามคุณหมอ เอ่อธีรัตน์เหมจุฑา เรื่องของฉีดใต้ผิวหนัง ซึ่งประหยัดในเรื่องของวัคซีนแล้วก็ความปลอดภัยสูงกว่า
อืม
เอฟเฟกต์น้อยกว่า แต่ตรงเนี้ยก็ยังไม่เห็นประเด็นในเรื่องของรัฐบาลหยิบยกประเด็นนี้มาถกกันให้มันเป็น เป็นอะไรชัดเจนหน่อย เพราะว่า ผลของการสร้างภูมิ คนระบบแต่ปลอดภัย แล้วก็ภูมิขึ้นพอๆกับฉีดเต็มโดส แล้วในขณะเดียวกันหนึ่งโดสหนึ่งหนึ่งขวดที่ว่าฉีดได้สองคนเนี่ย มันสามารถฉีดได้ถึงยี่สิบคน ก็ประหยัดวัคซีนไปอีก
อืม
โอ้โหอันนี้ต้องติดตามผมก็ตามตลอดนะก็พยายามที่จะศึกษาเรื่องนี้เพราะว่ามันใกล้ตัว แล้วถ้าโอมิครอนหรือว่าโควิด
อืม
สิบเก้า มันพัฒนากลายเป็นโรคประจำถิ่นโรคประจำ มนุษย์ เหมือนอย่างกับไข้หวัดใหญ่ไป ก็ดี มันจะได้ ไม่ไม่กลายพันธุ์ไปอีกแล้ว
ครับ
ก็หวังเป็นอย่างนั้นนะต่อ
อ่า
ส่วน
วันนี้
ที่บ้านต่อน้องๆฉีดยัง
น้องๆนี่หมายถึงใครพี่
อ๋อ <laughs> ก็หมายเยอะจังเลยโอ้โหต้นจริงครับ โอ้อันนี้ใช้คำผิดนะ
เออ
เด็กๆเด็กๆเออ
เด็กๆเออเด็กๆเด็กๆก็สองเข็มแล้วพี่อึ่งโรงเรียนเขาก็
เออ อ๋อเหรอโอเค
ขอความร่วมมือจากเอ่อผู้ปกครองก็
ผู้ปกครอง
ก็ไปฉีดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เออแต่ยังไม่ได้ไปไปเรียนที่โรงเรียนเลยนะเนี่ยโรงเรียนลูกผมเนี่ยต้องรอหลังปีใหม่อืม
อ๋อ เด็กเทพเด็กเทพ
ต้องรอหลังปีใหม่
ตอนนี
เพื่อความชัวร์ไม่รู้จะไปได้
้
<laughs> หลังปีใหม่
ผมว่า <laughs> ผมว่าแล้วยิ่งตัวนี้ก็บอกว่าติดเด็กๆเยอะด้วย
<laughs>
ผมว่าเอ่อก็ต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่อไป
อืม
ต้องมีประเด็นอะไรวันนี้
เอาเรื่องฟุตบอลสักหน่อยไหมวันนี้
เออ เกือบลืมเลยวันนี้ใช่ท่านผู้ฟังก็อย่าลืมเชียร์ไทย
เออ นะ ช่วยกันเชียร์นะอ่า
เอ่อเจอกับเวียดนาม คู่ปรับ
ก็ตุนไว้ได้สองลูก แต่ก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยเพราะ
เพราะว่าเวียดนามนี่ก็
วิ่งเป็นม้า
เออแข็งแกร่งมากดูจากวันนั้นเราก็เห็นว่า แย่งบอลเขายากมากเลยนะ
ใช่
ด้วยความสภาพร่างกายเขาดีกว่าเราแล้วก็การครองบอลเขาดีกว่าเราแต่แต่เราก็มีดีตรงที่
skill
เอ่อ skill เอ่อของนักเตะเนี่ยใช้ได้เออโดยเฉพาะ
อืม โอ้
เอ่อเจนะ
เมสซี่เจ
เอ่อเมสซี่เจนี่โชว์โชว์เอ่อฟอร์มเหนือหลายหลายช็อตนะอ่า
ใช่แล้วลูกเฉพาะลูกที่สองเมื่อคราวที่แล้วนะ
เออ
ทัดบอลบอลก็โหสวยมาก
อ่า ต่อบอล one two กันดีมากนะฮะ
อืม
one two นี่เหมือนเล่นเกมเลยนะ
นี่แหละเพราะว่าก็ก็ก็อาศัยความสามารถนักเตะที่เป็นนักเตะอาชีพ
<laughs> อ่า
จะอุ้มก็ก็แสดงความสามารถที่เหนือชั้น
อืม
แต่วันนี้ยังเบาใจไม่ได้เพราะว่า ยี่ห้อของโค้ชเกาหลีก็รู้อยู่แล้ว
อืม
ถึกและอึด
อ่าคงคง คงซ้อมวิ่ง คงซ้อมกำลังให้วิ่งได้ประมาณสี่ครึ่งอะพี่อึง
<laughs> เขาวิ่งเขาวิ่งเก้าสิบนี่ร้อยแปดสิบใช่ไหม
เออ วิ่งร้อยแปดสิบ
เออ
เออก็ก็ต้องต้องลุ้นกันว่าเราจะ เอ่อผ่านไปได้ไหมเพราะว่าอย่างน้อยสองลูกก็ก็ทำให้เราผ่อนคลายไปนิดนึงแหละแต่ประมาทไปได้เพราะว่าเขาคงเล่น เปิดเกมกดดันตั้งแต่ ครึ่งแรกเพราะว่าต้องการได้ประตูเร็ว
จ้ะวันนี้ทุ่มครึ่งใช่ไหม
ใช่ทุ่มครึ่งเอ่อบ้านใครบ้านมัน
ช่องเจ็ด ช่องเจ็ด เอส ดี
อ่า <laughs> นี่เดี๋ยวกลับไปนี่ก็ต้องรีบเสร็จนี่ต้องรีบกลับไปเลยนะ
อืม
เพราะเดี๋ยวก็ไปถึงก็ใกล้ๆเวลาพอดีกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็
ครับ
ดูบอลต่อ
ผมก็ไปจองไว้ที่สนามฟุตบอลโค้ชโป้ง
อืมอ๋อดูที่สนาม
พีพีเอ่อ พี เค โค้ชโป้งที่ตรงรามอินทราสามเก้า
อืม อ่า
ถ้าท่านผู้ฟังอยากจะไปใช้บริการก็เรียนเชิญอ่านี่ประชาสัมพันธ์ด้วย
<laughs>
ไว้ต่อก็อาจจะส่งลูกๆไปฝึกได้เดี๋ยวให้โค้ชโป้งจับให้
เออ ได้ครับเออ อ่าวันนี้เดี๋ยวขอ แวะไปเรื่องของธนาคารอาคารสงเคราะห์นิดนึง
อ่า
เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็ มีข่าวคราวออกมาในเรื่องของการ เอ่อมาตรการช่วยเหลือ เอ่อลูกลูกค้า เอ่อที่ยังมีปัญหา ได้รับผลกระทบจากโควิดแล้วก็ยังไม่สามารถผ่อนเป็นปกติได้
หรือเขาเรียกว่ามาตรการปรับปรุงโครงสร้างหนี้อย่างยั่งยืน
เออ อ่าใช่ ก็ทางคุณฉัตรชัยเนี่ยก็ฉัตรชัยคุณฉัตรชัยศิริไลนะกรรมการผู้จัดการ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็ออกมาเปิดเผยว่า ตั้งแต่มาตรการ ที่ธอสใช้มาตั้งแต่ ปีหกสามมาจนถึงปัจจุบันมีทั้งยี่สิบมาตรการแล้วพี่ ก็คือพอหมด หมดช่วงนี้ก็เปลี่ยนมาตรการใหม่เพื่อให้ลูกค้าลูกหนี้ได้ต่อ
ต่อ อืม
ต่อลมหายใจอ่ะเพราะว่าผลกระทบจากโควิดมันก็ยังยังไม่ได้
ลากยาว
เออมันลากยาวก็ต่อมาเรื่อยๆจนล่าสุดเนี่ยเขาก็บอกว่า เออยังมี เอ่อลูกค้าที่ อยู่ระหว่างเอ่อเอ่อมาตรการต่างๆเนี่ยประมาณ เก้าแสน กว่าบัญชี เงินต้นคงเหลือประมาณ
อืม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท อยู่แล้วก็จะหมด จะหมดอายุมาตรการเนี่ยสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ เขาก็เลยเห็นว่า ในเมื่อผลกระทบจากโควิดมันยังไม่ผ่อนคลายลงเนี่ยเขาก็ต่ออายุมาตรการให้ออกไปอีก เอ่อก็จะมีการปรับปรุงให้หลายๆมาตรการละพี่อึ่ง
อืม
เอ่ออย่างเช่น มาตรการช่วยสำหรับลูกลูกค้ารายย่อยที่มีสถานะบัญชีปกติ รองรับลูกค้าเดิมในมาตรการโอ้โห M เอ็ม สอง เอ็ม เก้า เอ็ม สิบสาม นี่ ไม่ไม่แน่ใจเป็นอะไรมั่งนะ
อืม
เออต้องทางลูกค้าต้องลองไป ติดต่อดู เลือกแบ่งเงินงวดผ่อนชำระได้เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จาก เหลือ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้า
อืม
ไปจนถึง หนึ่งมกราถึงหก เอ้ยถึงสามสิบมิถุนายนนะให้หกเดือนเลยนะพี่อึ่ง
หกห้า นั่นก็คือเป็นประเด็นของลูกค้ารายที่มีสถานะบัญชีปกติ
เออ อืม
หรือ เอ็ม สิบแปด
อืม
นะใครที่ปกติแล้วคือไม่ได้ค้างชำระอะไรแต่ว่าอยากจะลดเรื่องของการผ่อนชำระ
ภาระเอออืม
ให้มันเบาๆหน่อยสบายๆเพราะยังอาจจะต้องมีมีเงินทุนสำรองไว้ทำนู่นทำนี่
เออ
ก็ไปขอได้ยี่สิบห้า
อืม
ห้าสิบ เจ็ดสิบห้าของเงินงวด ของเงินงวดปัจจุบัน
เออ แต่ที่สำคัญก็คือต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนว่ายังได้รับผลกระทบอยู่นะใช่ป่ะรายได้หาย
อืม
เงินเอ่อเงินเดือนถูกลดหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ต้องมีเอกสารพวกนี้ไปไปยื่นให้เขาพิจารณานะ
อ่า
เออหรืออย่างถ้าเป็นลูกค้า รายย่อยที่เป็นสถานะ เอ็น พี แอล เนี่ย เราอยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างหนี้ และไม่ได้อยู่ในมาตรการหรือรองรับลูกค้าเดิม จะได้ลดอัตราดอกเบี้ย เงินกู้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีในเดือนที่หนึ่งถึงสาม
อืม
และเดือนที่สี่ถึงหก
เหลือ
เอ่อ หนึ่งจุดเก้าเก้าอืม
หนึ่งจุด อ่า
และเดือนที่เจ็ดถึงสิบสอง เท่ากับ สามจุดเก้าห้า เอ้ย สามจุดเก้า ต่อปี
อ่าก็ลดลดของภาระเรื่องของอัตราดอกเบี้ยไป
อืม
ก็แบ่งเป็นสามอ่าสามเดือนเหลือศูนย์หนึ่งถึงสามเดือนศูนย์สี่ถึงหก
อืม
สี่ถึงเดือนที่หกก็หนึ่งจุดเก้าเก้า
ครับ
เจ็ดถึงสิบสองก็สามจุดเก้าศูนย์
อ่า
ก็ระยะเวลาให้ความช่วยเหลือถ้าเป็นลูกลูกค้ารายย่อยมีสถานะบัญชีปกติก็ตั้งแต่หนึ่งมกราคมสามถึงสามสิบมิถุนายนหกห้าแล้วก็ระยะเวลา ลงทะเบียน เข้ามาตรการนะต่อตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ธันวา
ครับ อืม
เวลาก็เมื่อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหม
อ่า
เก้าโมงก็ถึงยี่สิบห้ามกราคมหกห้า
เริ่มอืม
ก็ยังมีเวลาที่ใครอยากจะไปใช้ตัวมาตรการนี้
อ่า ไปต่อมาตรการ อ่า
ส่วนส่วนส่วนไอ้ลูกพี่ เอ็น พี แอล นี่ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราถึงวันที่สามสิบมิถุนายนหกห้า
อ่า เหมือนกัน
ก็หกเดือน
อ่า หกเดือนเหมือนกัน
อ่า
อืม แล้วดิคุณฉัตรชัยนี่เขาได้รางวัลด้วยนะ
รางวัล
อะไรเนี่ย Thailand Top ซี อี โอ Award อ่า ก็เป็น เอ่อ ผู้บริหารที่ทำผลงาน ได้ ยอดเยี่ยมเป็นที่ยอมรับ
อืม
ยอมรับ โดยเฉพาะ เอ่อ ภารกิจทำให้คนไทยมีบ้าน จัดโดยบริษัท Neo Target และบริษัท Influential Brand จากสิงคโปร์
อ๋อเหรอ
เอ่อ Neo Target ก็เป็นบริษัททำด้านการประชาสัมพันธ์ใช่ไหม ถ้าเราจำไม่ผิดอืม
ใช่ใช่
ก็ เดี๋ยว เอ่อ ก็แสดงความยินดีด้วยแล้วกัน
เช่นกันครับ
อ่า
เอ็ม ดี Wi-Fi ของผม
อืม ก็อยู่อีกกี่ปีนะพี่อึ่ง
เพราะหมดแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> จะวาระนี้วาระสุดท้ายแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ก็ เหลืออีกสองปีได้มั้งอืม อ่า เมื่อวานนี้เราพูดถึงเทรนด์กันไป
อืม
ส่วนหนึ่งแล้ว แปด เทรนด์ที่ ที่เกิดขึ้นแล้วจะมีผลต่อ อสังหาริมทรัพย์ในปัจจุบันและในอนาคต ช่วงนี้มันก็สิ้นปีพี่อึ่งมันก็มี เอ่อ บริษัทนู้นบริษัทนี้ เอ่อ นำเสนอเรื่องเทรนด์ออกมา
ใช่ใช่
ต่อเนื่องเลย วันนี้เราก็เอามา
ต่อเนื่อง
พูดต่อเนื่องกันอีกสัก สักหนึ่ง หนึ่งถึงสองรายก็แล้วกันพี่อึ่ง รายใหญ่ๆก็คือ เอส ซี จี
อ่า
อ่า เอส ซี จี ก็เป็นบริษัท เอ่อ วัสดุก่อสร้างรายใหญ่ของประเทศไทยอยู่แล้ว เอ่อ ก็ ออกมาอัปเดต ห้า เทรนด์บ้าน ที่อยู่อาศัยและก่อสร้างที่จะมาแรงใน ปี สองพัน ยี่สิบสอง ซึ่งจะตอบโจทย์ New Normal และการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ก็ทาง เอส ซี จี เนี่ยก็ประเมินว่า ผลจากโควิดและภาวะโลกร้อนเนี่ยได้กระตุ้นให้เกิด พฤติกรรมของผู้บริโภค ที่เปลี่ยนไป มีความต้องการที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยมีสุขภาวะอนามัยเอื้อต่อการสร้างสุขภาพที่ดี และต้องอยู่อย่างสะดวกสบาย ตอบสนองการใช้งานที่หลากหลายได้
อืม
นอกจากนั้นยังต้องคำนึงถึงเรื่องการประหยัดพลังงานด้วย ประหยัดพลังงานแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เอ่อ สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงในยุค New Normal ซึ่งบ้านถือเป็น Safe Space เขาใช้ว่า Safe Space พื้นที่ปลอดภัยในการใช้ชีวิต อ่าก็ก็ถูกต้องของเขานะ ทุกที่มัน ไม่ปลอดภัยก็เหลือที่บ้านเรานี่แหละ ที่จะเป็น Safe Space ให้เรา ทาง เอส ซี จี ก็มองว่ามีห้าเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ก็ดูแล้วก็ คล้ายๆกับที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนะ อ่าอย่างเทรนด์แรกเนี่ย Smart Living and Building
อืม
อืมก็พูดถึงเรื่องการนำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย มาใช้ ในการออกแบบบ้านเลยนะตั้งแต่ออกแบบเลย ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็มีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเนี่ยควบคุมเรื่องการออกแบบ เรียกว่าโอ้ตั้งแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำเลย แล้วก็การนำพวกเทคโนโลยี smart home เข้ามาควบคุมอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้าน
อ่า
เพื่อเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยและ
ไร้การสัมผัส
ประหยัดพลังงานแล้วก็เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการไร้ความสัมผัส
อืม
มันจะเข้ามารวมถึง สินค้านวัตกรรมต่างๆ ที่จะเป็นทางเลือกในการอยู่อาศัยเนี่ยก็จะมี การตอบรับที่ดีมากขึ้นอย่างเมื่อวานนี้เราก็พูดไปแล้วเรื่องหลังคาโซล่า
อืม
รูฟท็อปอ่า
อ่า
ก็นิยมขึ้นเยอะๆเยอะเรื่อยๆนะหลังคาเดี๋ยวนี้เรา
ครับ
ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยถ้าอยู่บนตึกสูงๆจะเห็น หลายๆอาคารหลายๆบ้านเนี่ย ใช้ solar roof แปะติดกันเยอะ
ซึ่งตรงตรงตรงนี้ก็ภาคเกษตรอ่ะเขาเอาไปใช้ นานแล้วนะผมเห็นเอ่อกลุ่มรับเหมาที่เจาะน้ำบาดาลในพื้นที่เกษตรเนี่ย
อืม
เขาก็ใช้เจาะเสร็จแล้วใช้อะไรมา
ครับ
โซลาร์เซลล์เนี่ยแหละ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานเพื่อดูดน้ำขึ้นมาเก็บบนแท้ง
อืม อ๋อ
แล้วเขาก็ใช้สูบ
อ่า อืมอืม
พอกลางวันมีมีไฟมีไฟฟ้าก็สูบเขาไม่ต้องเสียเงินเลยเนาะ
อืมอืม
เสียค่าเจาะ
อืม
บ่อบาดาลหนึ่งลูกแล้วก็ดูดน้ำขึ้นมาใช้
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็ก็ทางภาคเกษตรนะเขาก็ใช้แล้ว ครั้งเอ่อรู้สึกว่าครั้งละมีมีหลายราคาห้าถึงเจ็ดหมื่น ที่ที่ไปใช้ขุดเจาะนะแล้วก็มีโซมีแผ่นโซลาร์เซลล์ติดให้ด้วย
อืม อืม อืม
เออพวกเข้าท่านะ
แถวแถวบ้านผมเขาก็ทำนะเป็นโซล่าฟาร์มเลยนะ
เออ แล้ว
อ่า ล้อมรั้วอย่างดีนะแล้วข้างในนี่ทำโซล่าฟาร์มก็เป็นแผงโซล่า
เอาไฟ ไฟมาใช้เองหรือขาย
น่าจะขายใหญ่มากพี่อึ่งเป็นห้าสิบหกสิบไร่
ละ เออต้องต้องไป
อืม
ไปอะไรรีวิวมาให้ดูแล้วล่ะ
เขาเขาจะให้เข้าเอาสร้างรั้วทึบเลย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวหลังผ่านไปจะลองไปดู
เออน่าสนใจ
อ่าก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเทรนด์หนึ่งเรื่อง Smart Living and Building
อืม อืม
เอ่อเทรนด์ที่สองก็เรื่องของอ่าเหมือนกัน Health and Well Well-being
อืม
เอ่อเรื่องสุขภาพเอ้ยสุขอนามัยเนี่ยเป็นสิ่งสำสำคัญ ที่ทุกคนเนี่ยคำนึงถึงอย่างมาก
ใช่
เอ่อตอนนี้มันก็มีทั้งเรื่องโควิด มีทั้งเรื่องฝุ่นใช่ไหม
ใช่
เชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างๆเนี่ย เอ่อทำให้เราต้องปรับบ้านและอาคารให้พร้อมรับมือกับความกังวลเหล่านี้ ซึ่ง เอ่อโดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กเล็กที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ
ไม่ต้องอะไรต้องเข้าสถานีผมก็ต้องใช้เจลแอลกอฮอล์เนี่ยฉีดก่อน
อืม
ก็เนี่ยคือก็คือสุขอนามัยที่ที่ป้องกันได้เบื้องต้นโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องยังไม่ต้องดัดแปลงใช่ป่ะอ่านี่ก็เป็นข้อที่ต้อพูดอ่ะ
อืม อ่า อืมในบ้านต่อไปเรื่อง ระบบเอ่ออะไรอะ ระบายอากาศ
อ่า
อ่า
ฟอกอากาศระบายอากาศ
ระ ระบบฟอกอากาศระบายอากาศออกไป
เอ็มพีสองจุดห้า
เอ่อบางบริษัทเขาซีลซีลอากาศเข้าเลยนะพี่อึ่ง
อืมใช่
มีระบบซีลตามขอบประตูหน้าต่างแล้วก็เออประตูเนี่ยเป็น สองชั้นอะไรเงี้ยเออ
ครับ
เพื่อ เอ่อสกรีนอากาศที่เข้าไปใน ในบ้านเขาเสร็จแล้วเข้าไปในบ้านเนี่ยก็มีระบบ เอ่อ กรองอากาศอีกนะ กรองเสร็จแล้วก็มีระบบให้อากาศเป็นโฟลว์ออกไปข้างนอกอ่าเดี๋ยวนี้ก็ก็ต้องอย่างนั้น
ก็ช่วงกลางปีใช่ไหมเพอร์เฟกที่เขาจะเออแถลงข่าวอ่า
อ่าใช่ใช่เขาก็อธิบายเรื่องนี้ไว้ ก็ต่อไปเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง อ่าหรือพวกระบบอย่างที่พี่อึงบอกเมื่อกี้นี้ สินค้าสุขภัณฑ์ที่ ยับยั้งแบคทีเรียลดการสัมผัส
นะ
อ่าเดี๋ยวนี้พวก ผนังพื้นที่ที่เป็นนาโนอ่ะที่ป้องเออที่ยับยั้งแบคทีเรียหรือว่า
ครับ
ฆ่าเชื้ออะไรได้สุขภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ออกมาออกมาเยอะแล้ว
อืม
อย่างวันนั้นที่พี่อึ่งเล่าเรื่อง เดอะมอลล์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่ที่ใช้ของโตโต้แล้วของโตโต้เนี่ย
ประหยัด
มีมี นวัตกรรมเรื่องพวกนี้อืม
โดยเฉพาะไอ้ตัวโถสุขภัณฑ์เขา เอ่อที่มีเคลือบสารที่ป้องกันแบคทีเรียแล้วก็มันสามารถ ที่ไม่ต้องต้องใช้ความสะอาดมันคือฝัดทีเดียวแล้วก็หนึ่งประหยัดน้ำ
อือฮึ
แล้วก็สารเคลือบตัวนั้นมันก็ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน
อืม อ่า
เพราะว่าเราเราเป็นคน ขัดห้องน้ำ
<laughs> ใช่ใช่พี่อึ่งบอกแต่พี่อึ่งน่าจะชอบ
<laughs> อันนี้จริงๆ
เออ
มันเป็นบุคลิกนิสัยส่วนตัวชอบจริงๆเห็นไม่ได้เออ
เออ เออ
แล้วถ้าเราใช้พวกไอ้น้ำยาที่มันมีเขาว่าโซดาไฟเนี่ย มันก็จะกัดเนี่ยฮะลงลึกแล้วไหม
พื้นผิวพื้นผิว
มันมันไปกัดไอ้ตัวแนวยาท่อกระเบื้องที่แล้วมันก็ร่อนร่อนเสร็จมันก็ซึมเข้าไปข้างในกัดเสียหายหมด
อ๋อ อืม อ่า อ่าเป็นเชื้อราขึ้นมาใช่ไหม
กระเบื้อง ผิวเอ่อผิวกระเบื้องที่คุณเป็นกระเบื้องโมเสสนั่นน่ะ
อืม อ่า
คุณก็จะมีรอยคราบ
อ่าไม่สวยอืม
มันกัดหมดเลยอ่าอันนี้อันตราย
อ่าเดี๋ยวนี้กระเบื้องอะไรต่างๆมันก็จะมีนวัตกรรมพวกนี้เข้ามาใช้ละ
ใช่ใช่
เออขออย่างเดียวให้มันถูกลงกว่านี้สักนิด
ของ <laughs> เหรอ
อ่ะเทรนเทรนที่เทรนที่สี่ เรื่องของไอ้ sustainable living
อืม
อ่าก็เรื่องความยั่งยืน เอ่อเมื่อวานนี้เขาก็มีพูดไปเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมของดีๆ
อ่า
property ทุกคนในโลกตอนนี้เป็น megatrend เลย เอส ซี จี เขาบอกเรื่องนี้เป็น megatrend ของโลกเลยนะ ทุกคนหันมาใส่ใจและเลือกใช้วัสดุวัสดุที่ สร้างความยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประหยัดทรัพยากร ประหยัดพลังงาน แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้อยู่อาศัย เอ่อซึ่ง เดี๋ยวนี้มันก็มีวัสดุหลายตัวที่ออกมาอย่างเช่นพวก เอ่อ ไฟเบอร์ซีเมนต์ ฝ้า ผนังสมาร์ทบอร์ด วัสดุ ซับเสียงอะไรต่างๆ พวกนี้มันจะเข้ามาเป็นวัสดุทดแทน วัสดุธรรมชาติต่างๆที่เราใช้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้วัสดุธรรมชาติก็หาหาใช้ยาก
อืม
แล้วคนก็เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้วัสดุทดแทน ถ้าจำได้ตอนที่วัสดุทดแทนเข้ามาใหม่ๆนี่ การตอบรับของผู้บริโภคน้อยนะ ถ้าเราจำได้
อืม
เอส ซี จี เนี่ยเคยเอาของที่เป็นทดแทนไม้มานานและ
อ่ะเซล่า
ขายไม่ดีเออขายไม่ใช่ไม่ดีหรอกยังไม่ได้รับการตอบรับ แต่เดี๋ยวนี้คนยอมรับ แล้วก็ใส่ใจหันมาใช้เรื่องนี้มากขึ้น
ไม่มั่นใจในเรื่องของไอ้นั่นที่ใช้ใช่แต่จริงๆแล้วผมว่าพอใครที่มีบ้านไม้เนี่ยก็จะรู้
อืม อืม
รู้พิษภัยของปลวกเลยจริงๆโอ้โหขนาดบ้านปูนนี่มันไปหมดเลยนะแม้แต่คอนโดเนี่ยท่านผู้ฟังอย่าคิดว่าคอนโดชั้นยี่สิบชั้นยี่สิบกว่าไม่มีปลวกนะ
ฮ่า อืม อืม
เข้าไปเรียบร้อยหมดเลย
อืม
พื้นแม้แต่พื้นอะไรลามิเนตที่มันมีผสมกระดงกระดาษเนี่ยมันก็เลือกกิน
อืมโหของของชอบเลยพี่อึง
โอ้เลือกกินเลย
อืม มันเป็นตัวร้ายจริงๆปลวกเนี่ยอย่าอย่าเผลอให้มันเข้า
เออ เออ ก็เขาเห็นรอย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 ดินที่เป็นทางเดินนะเรียบร้อยมาแล้ว
อ่า อืม
นั่นก็ส่วนหนึ่ง
ก็เนี่ยแหละเรื่องความยั่งยืนการใช้สินค้าที่ เอ่อประหยัดพลังงานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นเทรนด์ที่แรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อืม
เอ่อในอนาคตเรื่องนี้ก็จะเป็นเป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้วเทรนด์สุดท้ายที่ เอส ซี จี มองไว้คือเรื่องของ Multi Function Space ในบ้าน
อืม
เอ่อ
พื้นที่
พื้นที่ใช้สอยในบ้านหรืออุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆที่เอามาใช้ในบ้านเนี่ย ต่อไปมันต้องใช้ประโยชน์ได้มากกว่าหนึ่งอย่าง เอ่อเพราะว่าการใช้งานของบ้านการการ เรามีเวลาอยู่กับบ้านมากขึ้น
อืม
เอ่อหลายคนยัง work from home อยู่ หรือ ไม่ได้ work from home แล้วคือออกมาอยู่บ้านแล้วอย่างเงี้ย
ใช่
เอ่อ
ออฟฟิศไม่มีแล้วไม่จำเป็นต้องเช่าแล้ว
อืม แต่บ้านก็ต้องรองรับการใช้ประโยชน์ เป็นที่ทำงานเป็นที่เรียนลูก
อ่า
เป็นที่ขายของออนไลน์เป็นที่พักผ่อน อ่ามีเป็นมีมุมผ่อนคลายอะไรต่างๆเนี่ย พวกเนี้ยมันเลยต้องทำให้พื้นที่ในบ้านทุกพื้นที่ต้องใช้สอยให้เกิดประโยชน์สูงสุด เอ่อฟังก์ชันต่างๆต้องสามารถทำได้มากกว่าหนึ่ง
อีกหน่อยก็จะเห็นตอนนี้เราก็จะเห็นภาพของพวกเอ่อทางญี่ปุ่นที่เตียงนอนที่พับเข้ากับฝาผนังนะ
อืม เออ
แล้วพอพับปุ๊บมันก็กลายเป็นห้องพื้นที่ใช้อเนกประสงค์ได้แล้วไอ้พวกเนี้ยผมว่าเชื่อว่าถ้าถ้าลักษณะนี้มันก็จะมาขึ้นโดยเฉพาะเรามา
อืม อ่าอ่า
work from home กันมากขึ้นเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าไปอยู่คอนโดเนี่ยพื้นที่มันแออัด
บ้าน บ้านจัดสรรหรือคอนโดเรายังไม่ไม่มีนะไอ้ไอ้
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
เตียงที่พับ
เอ่อยังไม่ค่อยเห็นเพราะพอต้อพูดอย่างเงี้ยเทรนด์มันมาไง
อ่า อ่า
แต่นี้ไอ้โต๊ะที่นั่งพับดึงออกมาพับเข้าไปเป็นโต๊ะทานข้าวเล็กๆได้ก็จะมีมากขึ้น
อ่า อืม
อยู่ที่การดีไซน์การออกแบบ
ก็บ้านเราบริษัทอสังหาเอ่อเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นต้องหลายรายแต่ว่าก็ยังไม่ได้เอาเอามาใช้อย่างอย่างเต็มที่นะ
ตัวนี้เข้ามาใช้ อย่างอย่างอย่าง
เขาบอกว่าถ้าใช้อย่างเต็มที่ต้นทุนจะแพงมาก
อ๋อเหรออ๋อ
ก็เลยก็เลยต้องค่อยๆเอาที่มัน
จำเป็น
เอ่อจำเป็นแล้วก็ไม่กระทบกับต้นทุนมากเนี่ยเอาเข้ามาก่อนเออ
คือในมุมของผู้ประกอบการเขาก็มีกรอบในเรื่องของ cost แล้วก็ margin
ใช่ อ่า
แต่ถ้าในทุในมุมของผู้บริโภคเองถ้าอยากจะเสริมตรงนั้นเองเนี่ย อาจจะ ซื้อมาติดตั้งมาบิ้วเองก็ได้ เออก็มาเสริมตัวเองก็อันเนี้ย
อืม
เสริมเสริมเนาะแต่ถ้ามาจากผู้ประกอบการเนี่ยผมว่าน้อยมันจะเป็นคอร์สที่ต้อว่ามันต้อง
อืม อืม
มองเรื่องของต้นทุนแล้วก็ margin ที่เขากำไรเพราะเขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไม่ใช่มูลนิธิ
เออ อืม
มันก็เลยมันก็เลยต้องมองตัวนั้น
อ่าอันนี้คือห้าเทรนด์ที่ เอส ซี จี เขาบอกว่าจะ เป็นห้าเทรนด์ที่มาแรงในปี สองพันยี่สิบสอง
ใช่มันก็คล้ายกับไอ้ศูนย์ข้อมูลที่เขามีรายงานชิ้นหนึ่งเป็นรายงานเขียนเรื่องของเทรนด์ที่อยู่อาศัยหกห้าบ้านและคอนโดที่จับตามองก็พูดเหมือนกันเลย
อืม อืม
ผู้คนต้องการพื้นที่สีเขียวมากขึ้น
อ่า
ในขณะเดียวกันข้อสองก็สะอาดปลอดเชื้อเอื้อต่อสุขภาพอนามัย
อืม
และก็ข้อที่สามสวยงามตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบ New Normal
อืม
แล้วก็ข้อสุดท้ายออกแบบให้มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาพิสูจน์โลกคือสุดท้ายเนี่ยข้อมูลทั้งหมดมันจะวนแล้วก็แล้วแต่ใครจะสรุป
อืม
หัวข้อประเด็นไหน
อืมอืม
นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ศูนย์ข้อมูลเดี๋ยวเราพักเบรก มาคุยประเด็นสองเรื่องบ้านมือสองป่าตอนหรือไง
ก็ที่จริงมีเรื่องของการตกแต่ง
อ๋อ
เอ่อการรีโนเวท
อ่าอ่าตัวนี้ก็น่าสนใจ
บ้านเออ
มีการการ renovate บ้านแล้วก็โดยเฉพาะปีปีหน้านี้ไอ้บ้านมือสองเนี่ยน่าจับตาดูต่อจะเป็นโจทย์ใหม่ที่ ผู้ประกอบการด้าน เอ เอ็ม ซี บ้านมือสองโบรกเกอร์พวกเก็งกำไรส่งเสียงโห่ร้อง
อ่า
หลังจากมีมาตรการนั้นเดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่มาคุยกันต่อเบรกที่สองพักสักครู่ครับ
อ่า ครับ ครับผม
หนึ่งศูนย์หนึ่ง Property Variety คุยข่าวสบายๆ สไตล์ต้อกับอึ่ง
สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ บริษัททรูวิชั่นกรุ๊ปจำกัด บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน บริษัทแลนด์แอนด์เฮาส์จำกัดมหาชน บริษัท แอล พี เอ็น Development จำกัดมหาชน